ประกอบยางกันครับผมทีนี้ ยางในเส้นเก่ากับยางนอกเส้นใหม่นะครับผม ก็เหมือนกับอะไรล่ะ ก็มันเกิดใหม่นะครับผม จิตเก่า ในร่างใหม่อืม ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม ถ้าทำใจว่าได้มันจะต้องตายก็ ดีไปนะครับผม ถ้าทำใจไม่ได้ก็ทุกข์ไปเถอะนี่ เพราะหลักของธรรมชาติคือการหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเปลี่ยนแปลงตะ
เกิดดับเป็นเรื่องธรรมชาติ
เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับผมถ้าใครหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ผู้นั้นก็จะตกยุคตกสมัยนะครับผม คือไม่กล้าเปลี่ยนแปลงความคิด ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงจิตใจ
เส้นที่สอง
ยังอยู่แต่อคติธรรม อกุศลธรรม ไม่ขึ้นเป็น ธรรมไม่ขึ้นเป็นกุศลธรรมสักทีนะครับผม ก็อยู่ติดในวัฏสงสารนี่นั่นแหละ